ไปเฮ็ดอิหยังมาฮะ
ตีกับผัวแล้วเบีย
ผัวน่ะแม่นบ่สู้เขาได้อยู่ติเดี๋ยวนี้
เป็นอย่างที่สู้บ่ได้ย่านหยังซ้ำผัวมึงไปเบิ่งคุมตามันเด้อ
เป็นหยังตาเขาเป็นหยัง
มีแต่ห้อยมือกูนี่แล้ว
ปาด เจ้าคือแน่แท้วะ
บะมันจิกล้าสู้กูบ่
ได้ตีเขาจักบาทละพี่
หวยเป็นสิบฝ่ามือกูทืนเอา
ว้าย
ได้ตีกูบาทเดียวมึงหูบ่กูหากะฟื้นมาได้ดิ
เอ้าเป็นอีหยัง
ก็บาทเดียวฮะแหละรับเลยกูก็ได้
เป็นหยังจังไปตีไปฆ่ากันล่ะฮะ
หวยผู้สาวพันโทรมาแล้ว
โหผู้สาวโทรมาพุดา
เออกูใจให้กูก็นำเลยแล้ว
งามบ่ล่ะพี่
โอ้ยงามก็บ่สู้กูดอกพ่อซ้ำนั้นละเบียเอ้ย
เป็นจังไดต่อล่ะบัดนี้
มันก็ทิ่มกูแล้ว
เอ้าภาษาคนโทรมาซื่อๆก็ได้ป้าได้ถิ่มกันเนาะ
ก็บ่ได้ป้าได้ละเบีย
เมื่อกี้เจ้าว่าเขาถิ่มเจ้าบ่แม่นบ่
ทิ่มกูลงเถียงนาน่ะแหม
ว้าย